พี่น้องจ้าตอนนี้พวกเขากำลังขับรถ สิออกจากโรงพยาบาลจ้ะ อันนี้เป็นปล่องไฟได้อพี่น้อง ปล่องไฟที่เขาเจ้าเผาเศษขยะต่างๆ จากโรงพยาบาลจ้ะ อันนี้ก็ตึกโรงพยาบาลที่อยู่ข้างๆกัน โอเคอ๋อก็ออกมาจากเอออุ้ยลานจอดรถจ้ะพี่น้อง มันสิเป็นถนนด้านหลังอาคารจ้ะ มันสิมีทางออกอยู่ อยู่อีกข้างหลังนี่อันนี้ตึกแปดข้างหน้าเขาเนี่ย อาคารแปด Can we go here or not? ไปได้ไหมเนาะพ่อใหญ่
No, that's one way.
โอ้ You come here is uh, they make build building.
Well, this is not, this is correct, but it's actually a very bad way to come.
Okay. They build build building.
It is correct, but it's a bad way to come. I should have gone a different way.
โอเคเขาเจ้ากำลังเฮ็ดเอก่อสร้างเนาะ They build build another building. กำลังก่อสร้างพี่น้องจ้าทางนี่ปกติก็ออกทางนี้ได้แหละ
Mm, yeah, yeah.
แต่ว่าเขาเจ้ากั้นนู่นกั้นนี่ เพราะว่ากำลังก่อสร้าง ออกได้หลายทางนะพี่น้อง แล้วแต่สิไปทางไหนเนาะ เอ่อ นี่เห็นเคนบ่พี่น้อง เขาเจ้ากำลังก่อสร้างจ้ะทั้งสองฝั่งเลยจ้ะ สร้างไอ้สร้างไอ้ building เพิ่มเติมนี่แหละ Wow, going to be many buildings allowed. Very good. กำลังก่อสร้างกำลังก่อสร้างพี่น้องจ้ะพวกเล่นเดี๋ยวมึงบรรยากาศพี่น้องถ่ายให้พี่น้องมึง อีกด้านหนึ่งของโรงพยาบาล ก่อสร้าง ก่อสร้าง ก่อสร้างอู้เป็นตึกเบ้อเร่อเลย อีกหน่อยก็จะมันเป็นมันจะอยู่ติดโดเมนจ้ะพี่น้องจ้ะนี่ข้างๆนี่ก็เป็นโดเมน พื้นที่โดของโดเมน ถ้าเกิดว่าโดเมนเอาอ่าที่ดินให้ Auckland Hospital เพิ่นก็สิมีที่ดินสร้างสร้างเพิ่มอยู่จ้ะ แต่ว่าก็เจ้าใช่จังได๋บุโอเคนี่นี่จ้ะโดเมน มันติด มันติดโรงพยาบาลเลยจ้ะ โอเค เราก็จะขับออกไปทางนี้แหละ <laughs> Careful, careful. รถจักรยานมา โอเคน้องจ้ะโอ้มาเมืองหนาตากล้อง ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ เราออกมาจากเขตโรงพยาบาลแล้ว ตอนนี้อยู่ที่โดเมนเนาะ ไทย much
I could have come straight out the other side and down here. There's
Okay, you can come. They not block the road. Okay.
just exploring the back of the hospital for no reason.
No, good to see the
Good to see where they're working here.
building. Yeah, working. Yeah, otherwise you will not see. ให้พี่น้องดูไม่เห็นน้ำพุบ่โอ้ยอืมปึ๊บอืม
You want to go Winter Garden?
เออ not today. พี่น้องจ๊ะ Look, look, flowers. มึงมึงบรรยากาศเออสวนหย่อม สนามโดเมนพี่น้องเขาเจ้าปลูกดอกไม้เป็นหย่อมๆ Not too not too far. I film video for แฟนแฟนคลับโอ้กอไผ่กับมีพี่น้องพุ่นอะทางเดินออกกำลังกาย สนามเยอะแยะเลยฝั่งนี้ ต้นไม้จ้ะพี่น้องต้นไม้มีแต่ต้นงามๆ We go to ไทปิงนะ
Yeah, do I don't go there.
อ๋อ
Yeah, I walk, but I have to go round to the main road.
Thank you.
It's much easier to go on the main road.
อื ม
That way you get stuck in.
อืม
You could go round in circles the bottom instead of the main road.
โอเคค่ะคุณผู้ ชม
A long time to get out.
อันนี้เป็นป่าธรรมชาติพี่น้องจ้าได้ยินเสียงไอ้จักจั่นบ่เป็นป่าธรรมชาติอยู่เนินของโดเมนนะจ๊ะจักจั่นดังสนั่นหวั่นไหวแล้วก็มีนกด้วยนกเยอะนะคะ พวกนกแมลงต่างๆ เยอะมากเลย ป่าธรรมชาติ มันจะเป็นเนินลงไป แล้วก็สิมีไอ้ร่องน้ำนะทานน้ำไหล โอเคจ้ะพี่น้องมองทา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 งโอ้ยพาพี่น้องขับขับรถนี่ละชมวิวนี่ละขับรถชมวิว ขับรถชมวิวสิออกไปกับเป็นถนนนิวนิวมาร์เก็ตแล้วเขาก็สิเลี้ยวซ้ายไปเขาสิไปซื้อกับอาหารอยู่ร้านเอเชียจ้ะพี่น้องจ้ะอืมนี่ติดไฟแดงนี่พี่น้องจ้ะโอเคเด้อพี่น้องแล้วเขาสิเริ่มต้นใหม่เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณค่ะ เริ่มต้นใหม่มันติดไฟแดง ขอบคุณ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 